เรื่องผู้รู้เนี่ย อุคติตัญญู วิปติตัญญูเนยยะปทปรมะนะ เรามองเป็นคนอื่นแต่ความจริงมันก็หมายถึงขณะจิตเรานี่แหละ กุศลเจตสิกในใจแต่ละประเภทแต่ละประเภทไป อุคติตัญญูก็คือรู้ทันทีได้เลย บางเรื่องเราก็ต้องคิดตามหน่อยเนี่ยเป็นวิปติตัญญูบางเรื่องเราก็ต้องคิดแล้วคิดอีกฝึกแล้วฝึกอีกเป็นเนยยะบางเรื่องก็คือ ไม่ต้องไปรู้มันเลยคราวนี้ไอ้ข้อสุดท้ายที่ว่าปัทถปรมานี่แหละ ไอ้ปัทถปรมาเนี่ยในใจเราทุกคนมันก็มีขณะจิตที่ว่ามันจะไม่รู้อะไรเนี่ยมันแค่จำเฉยๆเนี่ย มันสัญญาเนี่ย ในที่สุดก็แค่จำ เนี่ยพุทโธธัมโมสังโฆจำภาษาได้ ไอ้พวกนี้รู้ไม่ได้ แต่มันก็มีอยู่อย่างนั้นมันก็เป็นตัวประกอบของเขาให้เขาเทียบเคียงมานั่นแหละว่ามันต่ำกว่าเขา เหมือนไอ้ความหลงในใจเราเนี่ยมันก็อยู่เสนอหน้าเพื่อให้สิ่งอื่นรู้ว่ามันเป็นความหลง มันไม่ได้อยู่เพื่อที่จะให้ใครมาสอนให้มันเป็นความรู้เราก็ต้องเห็นความหลงในตัวเรามี